สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวโคตรสำลีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับน้ำยา DOOZE COLA LEMON นะครับ เป็นน้ำยาสำหรับ pot system นะครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิว ให้เพื่อนฟังว่านะครับ น้ำยาตัวนี้เนี่ยมีรสชาติแล้วก็กลิ่นอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลุยและไปรับชมกันเลยนะครับ เราก็มาดูแพ็กเกจของเขาก่อนเลยนะครับ ว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็รายละเอียดที่เขาลงมาให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเขียนตรงนี้ว่า Let's get do นะครับ Asian Delight นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บ่งบอกของกลิ่นที่เขาทำมาใส่ ในขวดนี้นะครับ ก็เป็นโคลาเลมอนนะครับ แล้วก็ซอลนะครับ ก็เป็นน้ำยาสำหรับพวก pot system นะครับ เป็น Saltnic นะอะไรประมาณนี้นะครับ รูปเขาก็สื่อมาได้ค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยนะ มีลุงสองคนนะครับ ด้านข้างก็เป็นรูปกระป๋องโคลานะครับ สองฝั่งแล้วก็มีต้นเลมอนอยู่นะครับ สวยงามเลยครับ ดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ข้างๆตรงนี้ อืม ข้างๆนี้ก็เป็นเว็บไซต์นะครับ ให้ ติดต่อกันได้นะครับ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ มีขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ nic สามสิบ มิลลิกรัมนะครับ ตรงนี้ก็เขียน DOOZE Pot นะครับ Made in Malaysia นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขวดก็เป็น สีดำๆนะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ เรามาดูขวดของเขากันก่อนเลยนะว่ามีความนิ่มไหมอ่า ขวดนะครับ ก็นิ่มนะครับ นิ่มทุกจุดเลยนะครับ อืม ถือว่าบีบง่ายนะครับ บางขวดนี้ก็อาจจะแข็งๆข้างหน้า หรือว่าแข็งๆอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็นิ่มอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ขวดของ DOOZE ก็ นิ่มทุกส่วนนะครับ เรามาลองเปิดฝาดูนะครับ นี่เปิดฝามาแล้วนะครับ ข้างในก็เป็นสีดำเท่าที่เห็นนะครับ เรามาดูสีของน้ำยากันนะครับ สีน้ำยาค่อนข้างใสเลยนะครับ ดูความหนืดกันหน่อยนะครับ ตัวน้ำยาเองก็ไม่ค่อยหนืดมากนะครับ ดู เป็นน้ำนิดนึงนะครับก็พอดีนะครับ เดี๋ยวลองลองดมกลิ่นกันดูนะครับ ส่วนตัวกลิ่นเนี่ยผมดมเนี่ยเป็นกลิ่นโคล่าแตะจมูกเลยครับ เลมอน มาน้อยกว่าโคล่านิดนึงนะครับ ก็กลิ่นก็ออกจากประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แรงมากอะไรจนเกินไปนะครับ โคล่านำเลมอนก็ออกมาตามนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเติมแล้วลอง test กันดูเลยครับว่ากลิ่นของน้ำยา DOOZE COLA LEMON เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเติมกันก่อนเลยนะครับ เรามาเติมน้ำยากันเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัวฮิตะนะครับ เป็นตัว test น้ำยาในวันนี้นะครับ คอยผมก็จะเป็นคอย อาร์ บี เอ นะ เป็นคอยโมเองนะครับ ประหยัดดีนะครับมาเติมเต็มแล้วพอดีนะครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปชม feel การสูบกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา test พร้อมกันเลยครับ เอาเรื่องกลิ่นก่อนเลยครับ เรื่องกลิ่นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่มีสองกลิ่นในหนึ่งตัวนะครับ ก็คือมีกลิ่นเลมอนกับโคลานะครับ เรื่องกลิ่นเนี่ยกลิ่นสัมผัสแรกนะผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นโคลาที่มาก่อนเลมอนครับ ก็คือพอเราสูบเข้าไปเนี่ยกลิ่นโคลามันจะสัมผัสได้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลมอนมาที่หลังนะครับ ซึ่งความชัดของกลิ่นของเขานะผมก็ให้คะแนนไปที่ห้าเต็มสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันต่อครับ ความเย็นเนี่ยของน้ำยาตัวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเย็นมากหรือว่าเย็นน้อยเกินไปนะครับ ก็ให้คะแนนไปที่ห้าเต็มสิบเหมือนกันครับ น้ำยาตัวนี้ก็จะมีความฉ่ำอารมณ์เหมือนความหวานของโคลาครับ เหมือนเราเคยกินโคลากระป๋องอะไรมาเนี้ยก็ผมก็สัมผัสได้ว่ามันไม่ได้ฉ่ำมากจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณสามเต็มสิบนะครับ เรื่องความมึนนะครับ เรื่องความมึนของนิโคตินที่เขาให้มาสามสิบมิลลิกรัมของน้ำยา DOOZE เนี่ยผมก็ถือว่ามีความมึนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้มึนมากจนเกินไปนะครับ ถ้าใครปั๊มเยอะๆหรือว่าสูบไปเยอะเนี่ยก็อาจจะมึนอยู่นะครับ ก็ถือว่าน้ำยาตัวนี้นิโคตินที่เขาให้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้แย่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปแล้วก็อยู่ใน feel กลางๆนะครับของนิโคตินนะครับ นะครับ น้ำยาตัวนี้ผมก็สรุปให้เลยนะครับว่าเรื่องกลิ่นเรื่องความฉ่ำเรื่องความหวานเรื่องนิโคตินอะไรนะครับ เป็นกลางหมดเลยนะครับ ไม่ได้โดดเด่นไปทางไหนทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบน้ำยาที่มีความเป็นกลางแบบนี้นะครับ ก็ถือโอเค ไม่ชอบกลิ่นแรงเกินไป ไม่ชอบเย็นมากเกินไป ไม่ชอบนิโคตินที่มันแรงมากเกินไปนะครับ น้ำยาโคลาเลมอนของ DOOZE เนี่ยตอบโจทย์เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากติดต่อสอบถามอะไรนะครับ ก็ผมแปะไลน์ แอดไว้ข้างล่างคลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ